สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ซุปเปอร์คอมเมนต์ by Supersamart ครับ และนี่ก็เป็นจังหวะที่เมลเบิร์นซิตี้ยิงขึ้นนำก่อนครับ จากด้านข้างค่อยๆเลี้ยงเข้ามาครับเลี้ยงเข้ามาแล้วก็ซัดครับ เรียบร้อยครับตุงตะข่ายครับ ขึ้นนำ บี จี ประทุมยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ แต่หลังจากนั้น บี จี ปทุมก็โชว์ฟอร์มสุดยอดครับ จังหวะนี้ครับ ค่อยๆคอร์ดเข้ามาด้านข้างแล้วก็ธีรศิลป์แดงดาครับ สุดยอดจริงครับ ตามตีเสมอกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดและจบเกมเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ซึ่งนัดต่อไป บี จี ปทุมยูไนเต็ดจะไปเจอชุนนำดากอนครับ ที่มี สาม แต้มจากการชนะยูไนเต็ดซิตี้มาแล้วครับ ส่วน บี จี ของเรามี หนึ่ง แต้ม แต่เชื่อนะครับว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้แม้กระทั่งจากคอมเมนต์จากแฟนออสเตรเลียจากเมลเบิร์นซิตี้นะครับต้องบอกว่าโอ้โหกระหน่ำจริงครับเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์กันเลยครับ ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับผมด้วยครับ เมื่อพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ คอมเมนต์จากแฟนออสเตรเลียกับทีมเมลเบิร์นซิตี้และคอมเมนต์จากแฟนฟุตบอลอาเซียนที่พูดถึงการแข่งขันในนัดนี้ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับ คอมเมนต์ในช่วงแรกจะเป็นคอมเมนต์จากแฟนฟุตบอลออสเตรเลีย และคอมเมนต์จากแฟนฟุตบอลเมลเบิร์นซิตี้ไปฟังกันเลยครับ คอมเมนต์แรกบอกว่าพยายามทำฟาวล์หลายครั้ง พวกเขายืนดูเหมือนเด็กต่อแตะทั้งๆที่ไม่ได้รับฟรีคิกจากกรรมการ ในขณะที่ลูกบอลก็หายไปจากเท้าของพวกเขา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ส่วนใหญ่เข้าได้กับมัน พวกเขาไม่เสียใจทุกครั้งที่กรรมการทำกับพวกเขา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เขาช้าเกินไปสำหรับลีก เหมือนเกมกระชับมิตร เอ็น พี แอล หนึ่ง และอีกสองทีม โอ้โหคิดไปอย่างนั้นแล้วครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า วันนี้ฉันทำคะแนนหาย เชื่อเถอะว่าเขาดีพอ ดีพอนี่หมายถึง บี จี ปทุมใช่ไหมครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า He name ธีรศิลป์แดงดา ใช่เลยครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เล่นได้อย่างยอดเยี่ยม ท่ามกลางความร้อนแรงนั้น หมายถึงอากาศใช่ไหมครับ ร้อนจริงๆครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ยิงเข้ากรอบ สี่ นัด เอาชนะทีมไทยไม่ได้ ไม่ใช่ผลงานที่ดีเลย ฉันเพิ่งมารู้ว่าออสเตรเลียเล่นบอลไม่ค่อยดีเลยเล่นบอลในแง่ลบ มันเป็นเรื่องของการรักษาสถานะเอาไว้ การจ่ายบอลย้อนหลังก็เกิดขึ้นจำนวนมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าซิตี้ไม่เคยแสดงความเร่งด่วนที่จะได้แสดงออกไป และทีมของพวกเขานั้นควรจะพ่ายแพ้อย่างง่ายดายคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าออสซี่ วี เอส Thailand หนึ่งต่อหนึ่ง ขอบพระคุณมากๆครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พวกคุณดูถูกบอลไทยลีกมากเกินไป ทีมชาติไทยของเขาอาจจะไม่รุ่ง เราไม่เคยไปที่ World Cup แม้แต่ครั้งเดียว แต่ฟุตบอลลีกของพวกเราเนี่ยพัฒนาขึ้นมากแล้วนะ พวกเราได้วาดลวดลายไว้ให้กับทีมเกาหลีที่แข็งแกร่งที่สุดถึงสองเกม เรายินดีที่จะแข่งขันในลีกที่แข็งแกร่งอย่างออสเตรเลีย เราไม่มีแรงกดดัน ขอบคุณที่มอบประสบการณ์ดีๆกับพวกเรา บี จี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี ทีมชั้นนำระดับเอลีกมีผู้เล่นทีมชาติออสเตรเลียบางคนที่เขาไม่สามารถเอาชนะทีมจากประเทศไทยได้ ก็นั่นได้อธิบายทุกอย่างที่เกี่ยวกับฟุตบอลออสเตรเลียไว้เรียบร้อยแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอย่าคิดว่าคู่ต่อสู้ของคุณมันจะง่ายนะ บีจีปทุมเนี่ยเคยเข้ารอบสองทีมสุดท้าย และพวกเขาเจอชอนบุกและเสมอมาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเฮ้ไม่แปลกหรอก ทีมจากไทยไม่ได้อ่อนแอ พวกเขาสามารถเอาชนะทีมออสเตรเลียได้ บริสเบนและเมลเบิร์นวิกตอรี่ พวกเขาก็เคยแพ้กับทีมจากประเทศไทย ใช่เลยครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฉันรู้ถูกต้อง ทุกอย่างตกต่ำตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ฉันไม่แปลกใจเลย ถ้าออสเตรเลียไม่ผ่านเข้าสู่ฟุตบอลโลก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า รู้หรือไม่ บีจี มีผู้เล่นทีมชาติไทยอยู่หกคนในนัดนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า การแข่งขันนี้เป็นเรื่องตลก เกม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับการแก้ไขโดยมาเฟีย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สโมสรนี้เป็นผู้นำออสซี่ลีกจริงๆเหรอ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โอ้พระเจ้า และนี่คือทีมชั้นนำของออสเตรเลีย เอลีกกำลังลงเดินอย่างรวดเร็ว และใครก็ได้ช่วยบอกทีมเมลเบิร์นซิตี้ให้รู้ว่าเกมนี้เกี่ยวกับการเดินหน้าทำประตูของพวกเขา ไม่ใช่แค่ถือบอลและส่งมันไปรอบๆตัวของพวกคุณเอง สิ่งที่น่าเบื่อจริงๆ และฉันก็เข้าใจได้ว่าทำไมฟุตบอลไม่สมควรไปฟุตบอลโลก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามันน่าอาย ต่อมาบอกว่าไม่มีข้อแก้ตัว พวกเขาคือทีมที่แข็งแกร่ง คอมเมนต์หลังจากนี้เป็นคอมเมนต์จากอาเซียนนะครับ มาฟังกันนะครับ คอมเมนต์แรกบอกว่าทำได้ดี ยังโชคดีที่ บีจี ปทุมของไทย เจอสโมสรออสเตรเลียง่ายๆ โดยพื้นฐานแล้วไทยลีกบางทีมที่แข็งแกร่ง แต่ทำไมทีมชาติของพวกคุณเนี่ยไม่แข็งแกร่งเหมือนสโมสรของพวกคุณ เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเป็นเกมที่สะใจ เกมรุกอาจมีโอกาสไม่มากนัก แต่เกมรับเป็นที่น่าพอใจ เกมหน้าเจอทีมจากเกาหลีงานหนักหน่อย แต่ก็หวังว่าจะเก็บแต้มได้เหมือนวันนี้ ลองดูทีละเกม ผมว่าจะเก็บแต้มได้ สิบถึงสิบสอง แต้ม น่าจะพอเข้ารอบต่อไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทั้งสองทีมมีเกมที่ดีกับผู้เล่นหลักจากทั้งสองทีม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเป็นผลงานที่ดีเลยทีเดียวนะสำหรับ บี จี สำหรับเมลเบิร์น เอฟ ซี คือทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มนี้ เพราะทีมนี้เป็นสโมสรพันธมิตรกับแมนซิตี้ มีระดับคุณภาพระดับยุโรป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า บี จี ทำได้ดีมาก เป็นเกมต่อสู้ที่มีสปิริตที่ดี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทำได้ดีมาก สู้ๆทีมอาเซียน ต่อมาบอกว่าสโมสรไทยจะไปสู่ดวงจันทร์ มาแซวกันเลยนะครับอย่างนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าผู้เล่นต่างชาติของไทยเก่งกว่าเวียดนามเยอะ ไปว่าเขาได้ไงเนี่ย อ๋อ เวียดนามพิมพ์เอง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เล่นไม่เอาอะไรเลย เหมือนไม่อยากชนะ เข้าใจนะว่าทีมน่ะคือเมลเบิร์นเป็นทีมที่ดีที่สุดในออสเตรเลียตอนนี้ แต่ถ้า บี จี เน้นกว่านี้นะ ชนะได้สบาย ถ้าเป็นบุรีรัมย์ล่ะ น่าจะถล่มเมลเบิร์นที่ฟอร์มค่อนข้างจะไม่ดีและผิดฟอร์มในตอนนี้ ส่วนธีรศิลป์ซาลัตตูเนสเล่นดีมากวันนี้ เล่นแบบสบายๆ ส่วนวรชิตเฮอร์เนสเฮอร์เนโตก็ดี ส่วนคนอื่นเกรงๆ ถ้าตั้งใจดีๆ ชนะได้สบาย ไม่พัฒนาเลยอาเซียน เคยเข้าใจผิดว่านักเตะรุ่นนี้จะเก่งกว่ารุ่นเก่าเยอะ โอเคครับ เรียบร้อยครับ คอมเมนต์จากแฟนฟุตบอลจากประเทศออสเตรเลียและกับสโมสรเมลเบิร์นซิตี้ครับ ต้องบอกว่าหลากหลายทัศนคติจริงๆครับผม ส่วนแฟนฟุตบอลอาเซียนก็ตามนั้นครับ คอมเมนต์ของพวกเขาจะเป็นวันนี้ครับ แล้ววันนี้ครับอีกหนึ่งสายครับกับสายเจครับที่จะมีตัวแทนสโมสรจากประเทศไทยครับ เชียงรายยูไนเต็ดครับ ซึ่งวันนี้เองจะพบกับคิชิครับ ซึ่งต้องบอกว่าโอกาสคว้าสามแต้มมีสูงมากครับ ที่เชียงรายจะได้ เพราะหลังจากนั้นครับเชียงรายยูไนเต็ดจะต้องพบกับทีมจากญี่ปุ่น ต้องถือว่าแข็งพอสมควรครับวิเซลโคเบครับ ต้องบอกว่าฝีมือไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนครับ และต้องบอกว่าสายนี้มีแค่สามทีมเท่านั้นนะครับผม ต้องบอกว่าพรุ่งนี้ถ้าเชียงรายอยากมีลุ้นต้องชนะให้ได้ครับ ยังไงครับทุกท่านครับ มาส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับสโมสรตัวแทนจากประเทศไทยทั้งสองทีมครับ ไม่ว่าจะเป็น บี จี ปทุมยูไนเต็ด หรือว่าจะเป็นเชียงรายยูไนเต็ดครับ ขอให้ทีมสโมสรไทยเข้าไปรอบลึกๆเข้าไปคว้าแชมป์มาให้ได้ครับ มาช่วยกันส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับทั้งสองสโมสรตัวแทนของประเทศไทยกันนะครับผม บี จี ปทุมยูไนเต็ดสู้ๆเชียงรายยูไนเต็ดสู้ๆสู้ไปพร้อมกันนะครับผมสโมสรไทยพวกเราเป็นกำลังใจให้ครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ